สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม วันนี้เราก็มาทักทายพลายอ๊อดนะครับ วันนี้เรามาดูที่หลักที่นอนของพลายอ๊อดนะครับผม ดูดิครับสภาพ โอ้โห คือสภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ดูดิครับ เละนะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับเคยเป็นดินแห้งนะครับ แห้งมากนะครับ แล้วก็ดินแข็งนะ นี่2วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกนะครับ ทั้งวันทั้งคืนดูครับ ดูขอกินนะครับผม นี่พลายอ๊อดนะครับผมขอกินนี่เละหมดเลยนะ พลายอ๊อดเราทำไมเราไม่ได้อยู่ในโรงนะครับ ก็เนื่องจากว่าเขาไม่ชอบอยู่ในโรงนะเขาชอบงัดโรงนะครับ จนทำให้โรงเสียนะครับ เคยอยู่มาแค่คืนเดียวนะ แล้วก็โรงหักเสียเลยนะครับผมตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยอยู่ในโรงนะครับ ก็ต้องมาอยู่นอกโรงนะครับ ใต้ต้นไม้แบบนี้นะ ก็ตากแดดตากฝนนะครับพลายอ๊อดของเราเป็นช้างที่สู้ชีวิตมากนะครับผม ก็อยากมีโรงอยู่ให้เขาอยู่นะ แต่ เขาไม่มีนะครับผม หลักนี้ก็ จะเห็นว่าหลักมันแฉะนะครับออสอยู่ตรงไหนก็แฉะหมดนะฝนตกทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาใช้งานะครับ ใช้ขานะครับ แขะดินนะฮะแทงดินนะครับจนตัวนี้เป็นร่องเลยเห็นไหมครับผมนะเป็นร่องหมดเลยนะครับผมต้องบอกเลยโอเคนะเราโยนหญ้าดีกว่านะครับผม ให้ออสหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับออสแป๊บหนึ่งนะมาดูที่หลักเขาหน่อยนะวันนี้แป๊บหนึ่งลูก โอ้โหนี่นะแฉะหมดเลยนะครับ รู้แล้วนะแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งครับผม สุดหล่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวย่าให้ลูกแป๊บหนึ่งนะ หิวแล้วเหรอฮะหิวยัง หิวยังสุดหล่อ สุดหล่อร้อนหิวแล้วนะครับผม ไปเด้อเบนมา เบนดิเบนนั่นไม่ใช่ทางนี้ เออเนี่ยเอา โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมนี่นะไพออสของเรานะครับ ก็หน้าฝนอย่างนี้นะเราก็ ต้องบอกว่า เหนื่อยมากๆเลยนะช้างที่อยู่นอกโรงแบบนี้นะครับผมก็ดินจะแฉะนะครับ ช้างเล่นโคลนนะ เล่นโคลนทุกวันนะครับผม คือถ้าฝนตกวันไหนก็คือต้องอาบน้ำยาวๆนะครับ อาบน้ำทุกวันเลย แบบอาบน้ำแบบนานที่สุดละเป็นช้างอาบน้ำที่นาน เพราะว่าเขายังไง คือโคลนเยอะนะครับผม แต่เราก็สู้ๆนะ เราไม่เคยท้อนะครับผม นี่นะ ถ้าอยู่ในโรงแมวมาแป้นเรานะครับ คือไม่ได้เล่นโคลนแบบนี้นะครับ ไม่ได้เล่นดินโคลนเพราะว่าเขาอยู่ในโรงนะครับ ดินก็จะแห้งก็อาบน้ำง่ายหน่อยนะครับ ให้เปียกๆก็ได้นะแต่อ้อนเรานี่ต้องถูขัดกันทุกวันนะครับผมนี่นะก็หน้าเผือกหมดเลยนะนี่เผือกแบบธรรมชาติเลยนะครับ เล่นดินเล่นโคลนมากเลยนะครับ ผม นี่นะครับ อ่ะวันนี้เราก็มีรางวัลมาให้นะ ออสกินไหมลูก กินไหม กินไหมลูกสุดหล่อ มีน้ำอ้อยนะครับผมนี่นะ ก็ต้องบอกว่า ทุกวันนี้นะครับเรา ก็อนาคตอาจจะสร้างโรงอยู่นะครับ แต่ต้องมีเสาอะไรที่แบบยาวนะครับ ต้อง ไม่ให้ เขาถึงนะครับ ก็อยู่ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเสาแบบต้นไม้นะครับ เสาไม้เสา ที่หลับที่นอนอยู่ใกล้นะเขาจะงัดโรงเล่นนะครับ ผมไม่ได้ แต่ตอนที่เราอยู่เฝ้านะเขาก็ไม่เล่นนะเขาจะเล่นช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงดึกๆนะ นี่ ก็ เช้าวันนี้อากาศดีนะครับ แต่ก็ ดินโคลนนะครับ ก็ต้องอาบน้ำกันยาวนะครับ ผมไทออสของเรานะครับ ก็อยู่ด้วยกันนานนะครับ20 กว่าปีแล้วนะครับ ผม ก็ต้องอาบน้ำกันทุกวันแบบนี้นะครับ <laughs> คือไม่ได้อยู่โรงกับเขานะครับไทออสของเรานะครับ ผม กินน้ำอ้อยหน่อยนะครับผม เล่นดินเล่นโคลนดีมากเลยนะออสนะ โอ้โหเหนื่อยกันทุกวันเลยนะ อย่างไม้แป้นเรานี่สะดวกสบายมากนะครับแค่อาบน้ำไปเปียกก็พอแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นโคลนเยอะหนักขนาดนี้นะครับ นี่ทุกเช้าเลยออสตั้งแต่เข้าหน้าฝนนี่ทุกเช้านะครับผม เล่นเอาแบบ ต้องอาบน้ำนานมากเลยนะครับ กว่าดินโคลนเขาจะออกนะ ดินเหนียวด้วยนะ ดินแดง เนี่ยติดตัวเนี่ยโอ้โห ต้องขัดกันต้องน้ำต้องแรงๆนะครับ ถ้าน้ำไม่แรงวันไหนน้ำไม่แรงนี่คงไม่ออกนะครับผม ดูดิครับกินดูการกินดิ โอ้ยน้ำอ้อยหมดแล้วออสเอ้ยไม่มีลูกหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับผม สุดหล่อของเรา วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะกอดหน่อยเร็ว กอดหน่อยกอด กอดหน่อยเร็วกอดดิ กอด นี่นะครับผมพลายอ๊อดของเรานะครับ วันนี้ก็มาทักทายกันตอนเช้าๆนะครับ ผม ก็อากาศดีนะครับสดชื่นมากนะครับ วันนี้อากาศคือดูครับหมอก ครับหมอกยามเช้านะครับ ก็หมอกเริ่มลงนะ ถือว่าสายอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เวลา9 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังมีหมอกแสดงว่าอากาศสดชื่นขนาดไหนนะครับ อากาศสดชื่นนะครับ สู่อากาศที่เย็นสดชื่นนะครับ นี่พลายอ๊อดของเรานะครับ ผมนะ นี่จอมสำรวจอีกแล้วหมดแล้วนะครับ เรามีตรงนี้นะ ไม่มีออสเอ้ยไม่มีลูกนะสภาพเราตอนนี้เราก็ต้องอาบน้ำกันอีกนานนะลูก ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราการเก็บอึช้างก็ลำบากมากนะเขาขุดดินโคลนจนหมดเลยนะฮะเมื่อก่อนตรงนี้ หน้าร้อนหน้าหนาวนี่แบบเขาไม่เล่นนะ พอดินแฉะเท่านั้นแหละโอ้โหงานี่ขุดจนแหลมเห็นไหมฮะแหลมสองข้างเลย ยังไม่ได้ตัดงาเลยตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วบอกว่าจะตัดไม่ได้ตัดเลย น่ายังไม่ตัดนะฮะก็อันตรายอยู่นะครับงาแหลมแบบนี้นะ ช้างก็จะมีความมั่นใจสูงนะ ไม่มีออสไม่มีลูก โอ้อากาศดีมากเลยนะครับผมต้องบอกว่าอากาศสดชื่นนะครับ อ่ะวันนี้เราก็แค่มาทักทายพลายอ๊อดแล้วก็ให้มาชมที่อยู่ของพลายอ๊อดนะอย่างแม่แป้นเราไม่ต้องพูดถึงนะที่อยู่เขาดีอยู่แล้ว แต่ออสเราที่อยู่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เห็นกันนะครับผม ก็จะลำบากหน่อยในการ เก็บอึช้างอะไรก็ลำบากหน่อยจะเก็บต้องเก็บดินด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเก็บแค่อึนะ เพราะว่าเขาขุดจนไม่รู้จะขุดแบบไหนนะหมดแล้วลูกไม่มีออสอย่าเคาะงวงลูกหมดแล้ว นี่นะครับผมพลายอ๊อดนะครับผมก็ผูกโซ่ยาวนะครับ โซ่ยาวอยู่ที่อยู่ของเขาก็ยาว นี่กระท่อมของเรานะครับ โอ้โหนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมนี่นะครับ หมอกยามเช้านะครับผม สูดอากาศที่สดชื่นนะครับ บอกเลยว่าอากาศดีมากๆนะครับ เช้าทุกเช้าที่ ภาคเหนือของเรานะครับ ที่ปางช้างแม่สานะครับ ก็ทุกเช้าก็อากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม วันนี้ฝนตกนะครับเพิ่งหยุดตกมาตอนเช้านี่เองนะครับผม นี่นะครับผม นี่พลายอ๊อดของเรานะครับผม ช้างเผือกไปแล้วนะครับ ดูการกิน นี่เขาก็ไม่กินตกพื้นนะครับผมดูดิครับ นี่นะแต่ก็ดินแฉะหมดเลย ที่อยู่นี่บอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ควรจะ กินหญ้าหมดนี้แล้วเขาก็คงจะไปอาบน้ำนะครับขัดเนื้อขัดตัวเขานะครับ แล้วก็ย้ายที่อยู่นะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะไปอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ช่วงกลางคืนก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ กินหญ้าสบายมากนี่ ไม่ตกพื้นเนี่ย ก็สะอาดนะครับ แฉะหมดเลยนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กดไลค์กันด้วยนะครับผม นี่พลายอ๊อดนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศที่ สดชื่นนะครับผม มาอยู่กับพลายอ๊อดของเรานะครับ ดูเขากินนี่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม ออสเอ้ย ออสสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ FC หน่อยเร็ว มาสวัสดีครับยัง ครับก่อนลูกเอ้ยครับก่อน ครับยังครับก่อนออสเอ้ย ครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน โอเคนะบนกวงงงบนหน่อย อ้าวบ๊ายบาย FC หน่อยลูก อ่ะ เล่นแฉะเลยนะ ดูนะครับดูหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว <laughs> ตรงนี้เคยเป็นดินแห้งดูดิ ขุดจนล่องลึกเลยนะครับตรงนี้จะ สม่ำเสมอนะดินจะสูงมากนะไม่เคยอยู่ลึกขนาดนี้นะตอนนี้ขุดจนดินนี้ก็จะเป็นที่ราบแล้วเนี่ยครับผมขุดทุกวัน ทุกวันทุกวันนะครับผม นี่ก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับช้างที่อยู่บนดอย ผูกบนดินนะครับ ไม่มีหลังคาก็ประมาณเท่านี้นะครับ โอเคยังไงก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับ โอเคครับสวัสดีนะครับ ออสบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบน มองบนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย อ้าวบ๊ายบายนะครับสวัสดีนะครับ